ลงมาลง
กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Twilight Show และแน่นอนครับนี่คือช่วง Twilight ไทยลูกทุ่ง
ครับ
Twilight ไทยลูกทุ่งเวลาทำทีไรพวกเราสี่คนมีความสุขมาก
ฮะ ครับ
แต่คุณณวัฒน์ควรเรียนเรื่องการเต้นเพิ่มเติมนะครับ
ไม่ผมได้อย่างนี้ครับปั๊บปั๊บแล้วได้แล้ว
เนี่ยไอตอนออกตัวไปเนี่ยโอเคแต่ถ้ายก
โอ้ ทำไม
ไม่
ขา
ได้ครับ
ไม่ใช่พี่
คืออะไร
ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
หนูจะบอก พี่วัดให้นะท่า basic ก่อนเลยนะ
ดูครับ ดูครับ
ครับ
basic ของแดนเซอร์นะ
อ่า
ไปนี่
อ่านั่น
ขวาซ้ายขวา
แต่
ซ้ายขวาซ้ายอ้าวขวาซ้ายขวาไปซ้ายขวาซ้ายอ้าว
เออโอเคครับพอ
ขวาซ้ายอย่างนี้ก่อน
คุณโกครับคุณโกได้เรียบร้อยอย่างดีคุณณวัฒน์ครับเรียนเพิ่มเติมนะครับเรียนเพิ่มเติมนะฮะ
ทำไมฮะ โอเคฮะ ฮะ
ควรจะต้องเรียน
เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงครับ
ดีมากครับ
โอ้อาอย่าให้พี่ณวัฒน์เต้นเลย
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
ตดยงคอมจังหวะเลยครับผม
โอ้ เศร้าเศร้ามากเป็นความเศร้าอย่างมหาเลยนะท่านผู้ชมครับทไวไลท์ไทยลูกทุ่งของเราในวันนี้นักร้องรับเชิญของผมนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อปี
ครับผม
2519 มีเพลงเพลงหนึ่งดังขึ้นมาแบบตัวเขาเองก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะฮะ
ไม่รู้ตัว ครับ
ครับ
แล้วบอกว่าความดังของเพลงนี้ที่ในปี 2519 ดังขนาดไหนเอาเป็นว่าถ้าชิงฉาบทัวร์ใครก็ตามที่ขึ้นรถแล้วไม่ร้องเพลงเพลงนี้ถือว่า
ฮะ
ว่าผิด
ผิดนะครับเนื้อเพลงนี้ทำให้เพลงนี้ดังมากๆและคนที่แต่งเนื้อร้องแต่งได้อย่างงดงามและคนร้องก็ร้องออกมาถ่ายทอดอย่างสุดยอดจริงๆดังตามติดกันมาพอเพลงนี้ดังปุ๊บเพลงของเขา
ครับ ดังหมดเลย
ดังหมดตามดังกันมาเต็มไปหมดเลยเพลงที่พูดถึงชื่อเพลงว่ารักจางที่บางปะกง
ครับ
โอ้โห
ฮะ
บอกได้เลยว่าคนแต่งเนี่ยเขาแบบว่าใช้สมบัติสำนวนของคำ
สับนะ
ศัพท์อะ
ปึ๊บปั๊บ
ถ้าเจ้ามองถ้าเจ้าเมินพี่มอง
อาจจะมองพี่จะมอง
ถ้าเจ้าเมินพี่หมอง
ใช่
พี่หมอง
ถ้าเจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนล้างไปโอ้โหแบบมัน
โอ้
ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟน
ไม่ เฮ้ย สูงหน่อย ทำไมเสียง
ควรปรับปรุงเรื่องการร้อง ปรับปรุงการเต้นปรับปรุงการร้องแต่คนคนนี้ไม่ต้องปรับปรุงและ
ไม่กล้าเลย ไม่กล้าเลย
ครับ
เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเพราะคนคนนี้คือเจ้าของเพลงเพลงนี้
ครับ ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับสดใสรุ่งโพธิ์ทองรักจางที่บางปะกงครับ
เชิญเลยสวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับก็ยังไงอย่าลืมฝากติดตามรายการ Twilight Show ได้ทาง BornTvOfficial อย่าลืมกดติดตามนะที่สำคัญนะเซลฟี่ตัวเองด้วยนะ น่ารักอะ
ปล่อยพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกงพางวยงงลงเกอ เธอหาโอเวียนกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุราระทมตรมไม่เจ้าทำเมินพี่มองโทษเจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนลางไป ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นางรถรามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี ชีวีแทบขาดรอ บางปะกงน้ำเขาขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลอะเลือนกลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนาง รักนานเลยจางจากจรใจนารีสวยสดคงโคตรดังลำน้ำพี่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอเรือขอลาแม่กาดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอดชู เจ้าอยู่ แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องน้องเจ้าคืนสู่พี่ยังคอยพระทูอยู่ที่บางปะกง บางปะกงน้ำก็ขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลอะเลือนกะลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนานเลยจางจากจรใจนารีสวยสดคงโคตรดังลำน้ำพี่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่กาดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอดชู เจ้าอยู่ แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องน้องเจ้าคืนสู่พี่ยังคอยพระทูอยู่ที่บางปะกง
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่มา
อาสดใสสุดยอดครับเอ้ย
สวัสดีครับอาสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
สุดยอด
โอ้โหเสียงสุดยอดจริงๆ
ท่านผู้ชมผมยังขนลุกอยู่เลย
ครับ
คือผมไม่นึกจริงๆนะครับว่าสดใส ร่มโพธ์ทองมาจนถึงวันนี้ยังร้องเพลงได้คีย์นี้อยู่และยังร้องได้อย่างยอดเยี่ยมผู้ชายคนนี้นะท่านผู้ชมตอนเมื่อก่อนสมัยผมทำทไวไลท์ไทยลูกทุ่งใหม่ๆ
ครับ ครับ
ผมก็บอกคนของผมไปว่าไปเอามาให้ได้
ครับ
ไม่ว่าเขาจะร้องได้หรือไม่ได้ก็ตามตอนนั้นนะผมพูดคำนี้
ครับ
แล้วพอไปเอามาผมมาร้องเพลงในรายการผมท่านผู้ชม ผมบอกได้เลยว่า นี่แหละพระเอกตัวจริง คุณยอดจริงๆ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
คุณจำตอนนั้นได้ไหมสมัยตอนนั้นทำ TwilightShow
เกือบ20 ปีครับประมาณนั้นแหละ ตอนนั้นถ้าในวงการบันเทิงเขาเรียกว่าศิลปินอย่างผมเนี่ยตายแล้ว
ครับ
คือไม่มีแล้วฮะหยุดวงดนตรีก็หยุดแล้วเนี่ยนักดนตรีอยู่ข้างหลังเนี่ยเคยร่วมงานกัน
อืม
แต่กระสานสั้นเซ็นหมดตัวเองก็ไม่มีอาชีพ ร้องคาเฟ่ก็อาทิตย์หนึ่งร้องได้วันสองวัน
ครับ
พวกตลกนี่หากินแย่งกิน
อ้าว
ตอนนั้นตลกเขาดัง
อืม
คิวเขาเต็มหมดนักร้องไม่มีเวลาไม่มีคิวให้ ลำบากมากครับก็ปรากฏว่านี่แหละครับแม่ผ่องศรีนี่แหละบอกว่ารายการทไวไลท์ไทยลูกทุ่งเขาอยากให้มาออกรายการ
อืม
ครับ
เชื่อไหมครับผมมีความรู้สึกหลังจากวันที่มาออกแล้ว ผมรู้สึกว่าคุณต๋อยคือผู้ให้กำเนิดผมไม่ใช่พ่อนะฮะ
เออ
ไม่ใช่ แต่ว่าคือกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เชื่อไหมครับหลังจากออกรายการทไวไลท์ไทยลูกทุ่งผมมีโอกาสได้บันทึกเพลงเก่านำมาร้องคาราโอเกะมีประมาณเกือบพันเพลง
โอ้โห
แล้วก็ มีบริษัทติดต่อให้ไปบันทึกเสียงอีกหลายชุดจนกระทั่งล่าสุดคือรักน้องพร
ครับ ครับ
โอ้โห
ก็เลยกลับมามีชีวิตใหม่
แล้วก็ดังแบบรัก
แล้วก็ดังจริงๆ
นะ
น้องพรก็ไม่ต้องพูดเลยนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้
ด้วยโทนเสียงแล้วด้วยวิธีการร้อง
ไปที่ไหนก็เออ ละนะ
<laughs> ไม่มีใครร้องได้ฮะ
โอ้ยาก
มันไม่มีวันอ่ะมันยากแล้วมันแต่ว่าคนคนนี้ร้องได้และชีวิตอย่างที่พูดจริงๆนะครับชีวิตลูกทุ่งในสมัยก่อนเมื่อ
สูงมาก
20 ปีที่แล้วตอนที่เราหยิบลูกทุ่งมาทำ
ครับ
เราก็ปรึกษาหลายๆคนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มีแม่ผ่องนี่แหละเป็นตัวหลักนะครับ
ครับ
แล้วก็ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีทุกคนบอกลองเถอะลองดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้แต่พอตอนทำเสร็จมีความสุขมากคุณอ้อมีความสุขสุดๆมีความสุขว่าเราได้เห็นพระเอกตัวจริง
ครับ
ครับ
เราได้เห็นคนจริงๆกลับมาเราได้เห็นนักร้องที่มีความสามารถที่สุดๆจริงๆ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคุณสดใสครับตอนนี้เห็นบอกว่าออกเพลงชุดใหม่แล้ว
อ๋อชุดใหม่ครับเป็น
บอกได้เลยรายการผมส่งต่อได้เลย
ครับ
ครับ
อัลบั้มชุดอนิจจาชาวนาไทย
อ๋อ
โอ้โห
ลองให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมสักนิดหนึ่งอนิจจาชาวนาไทย
ครับ เรามันคนชาวนาอยู่กับควายจะยากดีมีจนก็คนไทยปู่ย่าตาทวดปวดใจนักทำหน้าเหนื่อยนักรู้บ้างไหมเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยแต่ผุกร่อนใกล้ตายทรมาน
โอ้
เฮ้ยสู้เว้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมอย่าเดิน
อิทธิพลของเพลง
ลักษณะนี้
โอ้
ถ้าทางจะมีอีกนะฮะลักษณะนี้คือเพลงมาแนวนี้เนี่ยนะฮะถ้าทางจะมีอีกแล้ววันนี้ดีใจดีใจมาก
ได้ เพราะ มีไปแล้วล่ะครับ
อาครับคุณอาครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันดีครับคุณอาสดใส
ครับ
ร่มโพธ์ทองมา พิธีกรของเรามีอยู่ท่านหนึ่งครับที่ชอบเพลงของอามากหนูอยากจะขอให้ battle เพลงรักจางบางปะกงสักท่อน
เฮ้ย
พี่ณวัฒน์
ร้องไม่ได้
อย่าพี่
เอ้ยทำไมอ่ะ
ร้องไม่ได้
นี่เดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นี่เดียว
นิดเดียวลองเดี๋ยวก่อน ลองนิดเดียวนิดเดียว ต่อเขานะพอเอาต่อแต่ก็หันหน้าไปปุ๊บคุณก็ต่อดนตรี
ได้
มี music มา
มา เฮ้ย ถ้าผมลืมเนื้อบอกด้วยนะ
ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพางวยงงลงเกอเธอหาโอ้เวรกรรม
โอ้เวรกรรม
จำภาคจากไปไกลตาในอุราร้าวรมตรมไม่
พี่มอง
เจ้า
จะมองพี่เมืองผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนลางไป
ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่
ใหญ่ โอ้ย
ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐี
เช้าลาไล่ น้องลืมเรือบท
ลืมเรือบท นางรอดอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามที่ล่องเรือมาตามประสาบานเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี
ชีวิตแทบขาดรอน
ชีวีแทบขาดรอ
บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอนง
ก็คงละเลือนกันละ
พอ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 
พอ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 
โอ้โห
มันไม่รอดเพราะจำ
พอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้จักเนื้อครับมันไปสวรรค์แล้วครับ
ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่คุณไม่ผิด
อ่า
คุณณวัฒน์ไม่ผิดผมขอเคลียร์นิดเดียวก่อน เฮ้ยเล่นดนตรีเล่นให้ถูกๆเลย
เออ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยหลายทีแล้วนะหลายทีแล้ว
อาจารย์ อาจารย์
ฮะ
อาจารย์เล่นยังไงให้พิธีกรหนูจำเนื้อไม่ได้
ว่าโธ่
ไม่เกี่ยว
เล่นอย่างนี้ได้ไงโอ้โหสุดยอด
โอ้โหนี่ถ้าไม่เบรกแกร้องจบเลยนะเนี่ย
สุดยอด เขาชอบจริงๆแล้ว
โอ้ได้
ชอบ
ก็รัก
จริงๆได้
ตั้งแต่เด็กๆครับ
กันแต่ว่าที่แน่ๆผมมีพิธีกรร่วมอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เขาอยากจะ battle เพลงรักน้องพรด้วยเหลือเกิน
โอ้
นี่ฮะไม่ทราบพอจะสู้กับเขาไหวไหม
โอ้สู้กับเขาเลยเหรอครับ
ล่ะ
เขา
สดใสจะสู้ไหว
ไม่ใช่ไม่เขาหยอดน้ำมันเบรกมาหรือเปล่า
ไม่ คืออันนี้
หาเจ็บ
เขาไปได้ยินข่าวว่าถ้าเกิดว่ากินน้ำค้างแล้วจะดี
ครับ
อ่า
พอก็เห็นว่าจิ้งหรีดมันกินน้ำค้างตอนเช้าๆแต่
ครับ
ครับ
เขาลงทุนมากกว่านั้นเขาจะเจอกับสดใสรุ่งโพธิ์ทองเขากินจิ้งหรีดเลย เขากินฮะ
บอกเขา นักร้องเด็กหนุ่มคนนี้มาจากจังหวัดอ่างทองเป็นคู่แข่งกับสดใส
เด็กคนนี้มาจากจังหวัดอ่างทอง
เออ
ร่มโพธ์ทอง
เป็นคู่แข่งกับสดใสรุ่งโพธิ์ทอง
คู่แข่งกับสดใสร่มโพธ์ทอง
เขาชื่อว่ามืดมัว
เขา
รถชื่อ
ออกมาจากอ่างเลยเหรอ
เฮ้ย แกจะสู้เขาไม่ไหวจริงๆนะถ้าแกชื่อมืดมัว
ไว้ เดี๋ยวผม
มืดมัวมั่วอ่างทอง
มืดมัวมืดมัวมั่วอ่างทองเจอกับสดใสรุ่งโพธิ์ทอง
คือผมมีข้อข้องใจนิดหนึ่งคือ
ครับ
ครับ
หลังจากออกมาร้องแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่า เลยไม่รู้ว่าศิลปินรับเชิญกับ พิธีกรใครเป็นลูกทุ่ง
ขอโทษ
ดู
ชุดพวกนี้ผมเคยแต่งเคยลุยมานะเนี่ย
ดูเครื่องแต่งกาย ดูเครื่อง
ขอโทษการแต่งตัวเนี่ยคุณต้องพัฒนาหน่อย
ครับ
เพราะพวกผมพัฒนาไปไกลแล้ว เอางี้เราจะจากท่านผู้ชมไปนะฮะในวันนี้ด้วยเพลงเพลงนี้เพลงที่สุดยอดเขาอีกเพลงหนึ่งแต่อย่างที่บอกแล้วเขามีอัลบั้มใหม่ลองไปฟังกันดู
ชื่อว่าอะไรนะครับ
อัลบั้มชุด
อนิจจาชาวนาไทย
เฮ้ยสู้เว้ย
อนิจจาชาวนาไทยนะครับไปหาฟังกันก่อน
ลองหาฟังกันแต่ว่าเราจะจากกันไปด้วยเพลงนี้ครับจากสดใสรุ่งโพธิ์ทองนะฮะ battle กับเด็กของผมนะครับ มืดมัวมั่ว
อ่างทอง
อ่างทองนะฮะรักน้องพรครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ต้องลำหน่อยเด็กๆผมลำได้ด้วยนะครับนี่ดูก่อน
อ๋อ แม่ กลมกลิ้งจริงๆ
ยกช้อยยกช้อย
โอ้ ละนะ น้องพอ พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาใส่ อย่าได้ปารอ
หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อมาซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมูไปฝากแม่พอ
พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ย หากชอบลูกเคยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลอน
ลูกเคยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลอ จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนไม่ไปโอ้ยต่อยแหวนกำไร ไม่ฝากน้องพ่อ
พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่าอย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวนะน้องพ่อ
โอ้ อะโอ้ละนะ น้องพ่อ
ตับไปนะครับจุ๊บ
Twilight Show.